เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ชัยชนะ ที่พยายามจะต่อสู้กันในโลกใบนี้ ได้กลายเป็นศึกสงครามสร้างความเดือดร้อน ให้แก่ผู้คนทั้งหลายเป็นจำนวนมาก แต่ไม่มีใครได้รับชัยชนะ ต่างฝ่ายต่างก็ต้องการชัยชนะ ในการต่อสู้ ศึกสงครามบนโลกใบนี้จึงเต็มไปด้วยทิฏฐิมานะที่จะเอาชนะกันให้อภัยกันไม่ได้ คนส่วนใหญ่แล้วมักจะมองว่าถ้าฉันพ่ายแพ้ ฉันจะแย่ ยิ่งกว่า ถ้าฉันชนะ ฉันจะดียิ่งกว่า ต่างฝ่ายต่างก็มุ่งเอาชนะ บนความ หายนะ เราจะมีชัยชนะได้อย่างไร กลับมาดูที่ครอบครัวของเรา หลายครั้งที่คนใกล้ชิด หลายครั้งที่คนรอบตัว หลายครั้งที่ พี่น้องฟ้องร้องกัน สามีภรรยาทะเลาะเบาะแว้งกัน เสร็จแล้วครอบครัวแตกแยก ไม่มีใครชนะ คนที่พ่ายแพ้ที่สุดก็คือลูก คนที่พ่ายแพ้ที่สุดก็คือชื่อเสียงเกียรติคุณ ของคนสองคนที่จะเอาชนะกัน ทรัพย์สินสมบัติได้มาแล้วก็แค่นั้น ชัยชนะที่ได้มาแล้วก็แค่นั้น ความดีที่มีอยู่ หดหายไปหมดสิ้น ใครคือผู้ชนะ ใครคือผู้พ่ายแพ้ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราจะเห็นว่า บางครั้งการยอมแพ้ ก็คือชัยชนะ เพราะชนะทั้งสองฝ่ายขอเจริญพร